สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของช่องพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิรันทีวีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วเนาะ เราก็ยังอยู่กับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้างจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ ไหนๆพี่บุ้งกีขอเสียงน้องๆที่ปิดเทอมหน่อยเร็ว ส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่ปิดเทอมไหนก็ลองคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกีหน่อยนะ ใครปิดเทอมแล้วแล้วใครยังไม่ปิดเทอมบ้างเอ่ย อย่าลืมทำงานส่งคุณครูให้ครบทุกงานนะคะไป่ะค่ะ เรามาชมผลงานชิ้นแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า ผลงานชิ้นแรกของวันนี้เป็นผลงานของน้องออโต้ค่ะ น้องออโต้ทำหมู่บ้านชนบทหลังเขานะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย แต่ว่าบ้านนี่หลายหลังมากเลยนะคะ พี่บุ้งกี่ก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปดูภายในบ้านทุกหลังได้ก็เลยต้องมองแค่บรรยากาศรอบๆเนาะคงจะไม่งอนนะคะน้องออโต้เพราะว่าถ้าเกิดพี่บุ้งกี่ไปดูบ้านทุกหลัง รับรองคลิปนี้ต้องยาวมากแน่ๆเลยค่ะ แต่บรรยากาศที่น้องออโต้สร้างขึ้นมาเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ พี่บุ้งกี่คิดถึงสมัยตอนเด็กๆเลยคุณพ่อเอาพี่บุ้งกี่ไปปล่อยไว้บ้านปู่กับย่านี่ก็มีนี่คอกวัวคอกควายแล้วก็มีกองฟางแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมันน่าอยู่มากๆเลย แล้วตอนพี่บุ้งกี่กำลังเลื่อนชมแต่ละหลังนี่เลยพี่บุ้งกี่ก็ได้กลิ่นหม้อแกงมาจากบ้านหลังนี้ค่ะ ของกินเต็มเลยเหมือนน้องออโต้จะทำรอพี่บุ้งกี่นะคะเนี่ย เป็นไงคะของกินเต็มโต๊ะเลยไหมล่ะคะทุกคน มีทั้งของกินบนโต๊ะแล้วก็มีตู้เย็นรอพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ เนี่ยต้องของเต็มตู้เย็นแน่ๆเลย โอ้ยโอ้ยพี่บุ้งกี่พลาดแล้วพลาดแล้ว สงสัยเจ้าของบ้านหลังนี้ต้องกำลังไปตลาดอยู่แน่ๆเลยค่ะทุกคน ตู้เย็นก็เลยยังไม่มีของเนาะเนาะและช่วงเวลาที่ทุกคนตั้งตาคอยก็มาถึงแล้วนะคะ นี่เลยค่ะไอดีชนบทของน้องออโต้ขอบคุณไอดีสวยๆนะคะน้องออโต้ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่ 2 ของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานของน้องแอมมี่ค่ะ ผลงานชิ้นนี้ก็คือตลาดสดนั่นเอง ตั้งอยู่แถวๆร้านซ่อมรถนะคะ ทุกคน ขนาดมองจากมุมไกลๆยังสวยมากเลยนะคะ ทุกคนปะเราไปดูภายในตลาดของน้องแอมมี่กันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะด้านขวามือร้านแซนด์วิชกับร้านข้าวกล่องค่ะ ต่อด้วยร้านเค้กนะคะ จัดวางไอเทมได้สวยมากค่ะน้องแอมมี่ ถัดจากร้านเค้กนะคะ ก็จะเป็นร้านขายไก่ โอ้โห ตาช่างนี่เหมือนจริงมากๆเลยนะ พอร้านขายไก่สดแล้วทางนี้ค่ะ เป็นร้านขายเนื้อนั่นเอง ไข่ไก่ไข่เป็ดนี่ก็เหมือนมากเลยนะ ส่วนทางนี้ค่ะ ร้านขายเสื้อผ้า ถัดจากร้านขายเสื้อผ้าก็เป็นร้านรองเท้า มีร้านผักด้วยนะคะ ต่อจากร้านผักก็จะเป็นร้านขายผลไม้ ทางนี้ก็มีตาช่างสวยอีกเหมือนกัน โอ้โห ร้านขายเขียงขายมีดนี่เหมือนจริงมากๆเลย น้องแอมมี่เก่งนะคะเนี่ย ส่วนทางนี้ค่ะ ร้านนี้พี่บุ้งกี่ชอบมากเลยนะคะ ร้านปั่นผลไม้สดนั่นเอง แฮมเบอร์เกอร์ใหญ่มาก 3 อันหมดร้านเลยนะคะเนี่ย เก่งมากๆเลยค่ะน้องแอมมี่ แล้วก็เวลาที่หลายๆคนกำลังรอคอยมาถึงแล้วค่ะ ID น้องแอมมี่ตามนี้เลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลยมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ขอบคุณ ID ตลาดสดสวยๆนะคะ น้องแอมมี่ พี่บุ้งกี่รอผลงานชิ้นต่อไปอยู่นะ แล้วก็มาถึงผลงานชิ้นที่ 3 ของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานร้านก๋วยเตี๋ยวของน้องแป้งค่ะ มีคอมเมนต์บอกพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ ว่าต้องอ่านป้ายให้หมดเพราะว่าน้องตั้งใจทำมากๆเลย โอเคค่ะ แต่ถ้ามีอันไหนหลุดบ้างก็ให้อภัยพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ มาที่ป้ายแรกค่ะ ป้ายแรกก็จะเป็นประวัติร้านค้านะคะ ร้านค้านี้เปิดมา 5 ปี ได้รับรางวัลนี้ 5 สมัยเลยนะคะ ร้านค้าของเราสะอาด และก็มีจุดถ่ายรูปเยอะปลอดภัยบริการดีและอร่อยขอบคุณค่ะ ส่วนป้ายที่ 2 นี้ก็บนหลังคาเลยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวของแป้งนั่นเอง ป้ายที่ 3 นี้ก็จะเป็นถ้วยละ 40 บาท มีเครื่องเคียงฟรีด้วยนะคะ แต่ถ้าทานไม่หมดโดนปรับนะคะทุกคน ส่วนมุมทางนี้ค่ะมีเห็ดเรืองแสงด้วย แล้วก็สร้างห้องน้ำ ห้องน้ำนี่แยกหญิงชายด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ น้องแป้งจุดถ่ายรูปเยอะจริงๆด้วยนะ ว่าแล้วทำไมได้รับรางวัลตั้ง 5 สมัยซ้อน จุดถ่ายรูปเยอะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยนี่เองใช่ไหมคะน้องแป้ง ต้องเปลี่ยนชื่อร้านละมั้งคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวคาเฟ่บายน้องแป้งนะเนี่ย พี่บุ้งกี่เกือบลืมมุมนี้เลยค่ะ เป็นที่ขายบัตรคิวแล้วก็เครื่องเคียงตักได้ไม่อั้นนั่นเอง ส่วนทางนี้พี่บุ้งกี่พามาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆ แล้วก็ไก่ย่างไฟลุก ไก่ย่างไฟแดงนั่นเอง คล้ายๆกับผักบุ้งไฟแดงไหมเนี่ยถ้วยจานยังไม่ล้างเลยค่ะ น้องแป้งจ้างคนล้างจานด่วนเลยนะคะ โอ้โห พี่บุ้งกี่รู้แล้วค่ะ ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เป็นน่ารักน่ารักเต็มถังเลยค่ะ ส่วนทางนี้ก็น่าจะเป็นถังเครื่องดื่มนั่นเอง โต๊ะเก้าอี้มีหลายชุดเลย ลูกค้าน่าจะเต็มร้านนะคะน้องแป้ง และเวลาที่หลายๆคนกำลังรอคอยมาถึงอีกแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็น ID ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่ารักน่ารักของน้องแป้งนะคะ ขอบคุณ ID สวยๆนะคะ น้องแป้งพี่บุ้งกี่รอผลงานชิ้นต่อไปอยู่นะคะ มาถึงผลงานชิ้นที่ 4 ของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานของน้องเฟิร์สค่ะ ผลงานของน้องเฟิร์สชิ้นนี้ทำเกี่ยวกับร้านอาหารซากุระค่ะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ติดกับบ้านโฮมเกิร์ลเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นชั้นดาดฟ้านั่งทานอาหารนั่นเอง เดี๋ยวเราลงไปดูภายในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ พี่บุ้งกี่พูดผิดนะคะ ทุกคนบรรยากาศภายในห้องครัวค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในห้องครัวของน้องเฟิร์สนะคะ มีหน้าต่างด้วยระบายอากาศ ห้องครัวติดแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ถัดจากห้องน้ำก็เป็นที่นั่ง1ชุดนั่นเอง น่าจะเป็นที่พักของพนักงานนั่นเองค่ะ หน้าร้านแอบโล่งไปนิดนึงนะคะ พี่บุ้งกี่แนะนำให้น้องเฟิร์สตกแต่งเป็นดอกไม้ แล้วก็ข้างๆร้านก็เพิ่มดอกซากุระเข้าไป รับรองมันจะเข้ากับชื่อร้านเลยค่ะ ร้านอาหารซากุระนั่นเอง โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็น ID ร้านของน้องเฟิร์สนะคะ ทุกคน ขอบคุณ ID ร้านสวยๆนะคะ น้องเฟิร์ส มาถึงผลงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ เป็นผลงานบ้านกล่องสีชมพูของน้องระดานะคะ พี่บุ้งกี่หยอกๆนะคะ มันเหมือนกล่องแต่สีสวยมากชมพูพาสเทลปะเราไปชมบรรยากาศภายในบ้านของน้องระดากันเลยดีกว่า แต่ทำไมมันเข้าไม่ได้อะน้องระดา แอบมีข้อความข้างๆด้วย ต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนเลย ใช้พรมเข้า อ๋อ ต้องนั่งพรมเข้าไปประตูไม่ยอมเปิดในพี่บุ้งกี่ โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งพรมเข้าไปกันนะคะทุกคน แฟนคลับใหม่คนนี้ของพี่บุ้งกี่นี่สร้างอะไรแปลกๆนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นภายในบ้านของน้องราดาค่ะ ห้องน้ำนี่โอ้โห โอ่งโถง ห้องน้ำเขาจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ ทำไมมันไม่มีกำแพงอะลูก ส่วนทางนี้นะคะ นี่เลยมุมกว้างเลยค่ะ ไม่ได้กั้นห้องนะคะ เป็นบ้านเรียบง่ายมากๆเลย มีเตียงแล้วก็มุมทำการบ้านค่ะ ถัดจากมุมทำการบ้านนะคะ ก็เป็นห้องครัวนั่นเองค่ะ พี่บุ้งกี่ก็ตรงไปหาตู้เย็นอีกแล้ว อ้าว สงสัยเป็นแฟนคลับใหม่นะ ยังไม่รู้ใจพี่บุ้งกี่ ไม่เป็นไรพี่บุ้งกี่ให้อภัยเนาะ น้องๆคนไหนสนใจบ้านกล่องของน้องระดาไอดีก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคนก่อนจากกันค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะให้พี่บุ้งกี่ช่วยรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ กฎก็มีอยู่แค่2ข้อนะคะ สิ่งก่อสร้างนั้นก็ต้องเป็นผลงานที่น้องทำขึ้นมาเอง แล้วก็คอมเมนต์ชื่อพร้อม ID ไว้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ